เป็นก๊อกน้ำหรืออย่างแล้วมีคนมาปักธูปไหว้อะไรไม่รู้ ธูปยังไม่หมดเลย โอ้ ตั้งอยู่กับวัดตั้งตรงข้ามอยู่กับวัด
ขนลุกขนลุกเลยนะตอนนี้
ใครอะ
ดึงดิดึง
สวัสดีครับ พบผมกุ้งในรายการ Ghost Trip อีกแล้วนะครับ เทปนี้เป็นเทปที่สามเอ่อ ครับสำหรับเทปที่สามนี้เราจะพากันไปที่หอร้างตัวยูครับเอ่อซึ่งอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยชื่อดังของจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งเอ่อหอนี้ได้ร้างมาเป็นเวลานาน นับสิบปีเลยฮะตั้งแต่ปีสองห้าสามแปดเห็นจะได้เออ คือประวัติของมันคือที่นี่ เอ่อลูกเจ้าของหอคนแรกนะครับเขาโดนไฟดูดตายตรงหน้าหอ แล้วทีนี้อยู่ไปอยู่มาเนี่ยเจ้าของคนที่สองหรือคนที่สามผมก็ไม่แน่ใจอ่ะเขาผูกคอตายอยู่ที่ชั้นสาม ริม อยู่ทางด้านขวามือก่อนจะเข้าไปครับชั้นสามห้องริมสุดอ่า ซึ่งจะสังเกตได้ว่าห้องนั้นน่ะฝ้าจะไม่แบบเหมือนไม่มีใครไปยุ่งเลยนะห้องไอทางห้องห้องตรงนั้นน่ะจะไม่มีใครเข้าไปยุ่งในโซนนั้นเลย ดูแบบเหมือนเดิมมากประตูกรเกินเนี่ยก็ไม่ได้โดนลักขโมยแต่อย่างใดแต่ห้องอื่นที่โดนลักขโมยหมด สถานที่นี้จะน่ากลัวขนาดไหนเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ
Round we go. The world is spinning. When it stops, it's just beginning. Sun comes out.
ครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่หอร้างตัวยู นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในเลยดีกว่า
ยิ้มมาเลย
รกมากอะ ครับ ตอนนี้ก็เราก็อยู่ข้างในภายในชายคารั้วแล้วเออภายในเออภายในรั้วแล้ว ประวัติที่นี่มันเป็นยังไงครับต้น
อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ
อืม
ก็เห็นเขาเล่ากันมาว่า มีเจ้าของหอเขา ตกลงมาจากชั้นสามครับลงมาเสียชีวิตชั้นล่างเนี่ย แล้วก็
แต่นี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันเห็นเขาเล่ามาอีกทีนะแต่ จะเป็นยังไงก็ไม่ แต่มันก็บรรยากาศเนาะก็น่ากลัวอยู่
แล้วแล้วมีมีแค่ศพเดียวครับ
อืม อันนี้ก็เห็นเห็น เห็นมีลูกชายเขาใช่ไหมที่โดนไฟดูดเสียชีวิตที่นี่ แต่เขาลือกันว่าเฮี้ยนมากเลยที่เนี่ยครับ ถ้าใครเป็นคนพิษณุโลกอยู่แถวมะนออาจจะรู้จัก ลองเข้าไปดูข้างในเลยดีกว่ามี
ก็ดูดูอันนี้ เนี่ย ล้างรกร้างมาก เดี๋ยวเดี๋ยวดูนี้ก่อนดูข้างในนี้ก่อน
เย็นมากข้างในมืดหมด หนึ่ง โอ้โห เขาบอกว่าห้องนี้เป็นไฮไลท์ มีเป็นก๊อกน้ำหรืออย่างแล้วมีคนมาปักธูปไหว้อะไรไหม ธูปยังไม่หมดเลย
มีเทียน
อืมมีเทียน โอเคเดี๋ยวเราไปดูรอบๆตามมาเลยตามมาเลย
แต่สังเกตนะดูแต่ละห้องเนี่ยลูกบงลูกเบรกหายหมด
อืม อาจจะมืดหน่อยนะเพราะเทปนี้รู้สึกจะมาเย็นเลย
อันนี้เราจะขึ้นมาชั้นสองแล้วนะครับ นี่ก็เป็น
เหยียบเหยียบไปนี่มีแตกเลยเนี่ย
หูแล้วอะครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศชั้นสองนะ
เออ เออผมว่านะ อีกสาเหตุหนึ่งที่ที่นี่รกร้างนะครับ โห ตั้งอยู่กับวัดตั้งตรงข้ามอยู่กับวัด
ตรงข้าม ตอนนี้ทำไมรู้สึกขนลุก
อืม มาดูกันดีกว่า
ขนลุกหัวลุกเลยนะตอนนี้
อ๋อตอนนั้นมีผ้าอยู่แค่ออกหมดแล้ว
ก็ถ้าเป็นฝั่งนู้นนะพี่ชั้นสามฝั่งนู้นก็จะมีฟ้าเห็นอยู่
โอ้กลางคืนต้องเดินระวังเนี่ย
นี่ บิด
ใช้ได้เลยลูกบิดลูกบิดทุกอันเรียบร้อยหมดเลย
บานเกล็ดหายหมด เนี่ยขนาดเนี้ย
เหี้ยตกใจ
นกครับ
โอ้โหไอสัตว์
เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยตอนคืนเนี่ยอย่างเงี้ย
ยิ่งกว่านี้อีกถ้าคือน่าจะเยอะกว่านี้
เนี่ยอันตราย ชั้นสามเรากั้นระเบียงเป็นเหล็กเขาแกะออกไปหมดเลย ตกไปมึงเอ้ยเหี้ย
เนี่ยแล้วยิ่งฝั่งนู้นนะมันจะเป็นแก้วตรงมุมพอดีเวลาเดินนะ มันกลัวจะลื่น
อืม
แล้วทางมันแคบ
นี่แล้วอีกอย่าง อีกอย่างเนี้ยโอ้โห ถ้าเกิดจิตหลุดขึ้นมานี่ใครวิ่งไม่ดูตามมาตาเรือนะ
ตกเลย
ตกเลยเนี่ยแล้วทางออกมีทางเดียวด้วย โอ้แต่มุมนู้นนะไฮไลท์เลย ไม่มีอะไร โอ้โห
ขี้นกเพียบ
ผมก็ว่ามันผมก็ว่ามันโออยู่นะ หลอนอยู่แต่ถ้า แต่ถ้าเอ่อ กลางคืนนี่ผมจะว่าแบบมันจะหน่วงกว่านี้มันจะแบบ ดูดูจากหลักฐาน ผีดุสองห้าสามแปดปีนี้สองห้าห้าห้ากี่ปีแล้ว แต่ก็ยังหลอนอยู่ ไม่ได้ เดี๋ยวเราลงไปถามป้าข้างล่างดีกว่าว่าที่นี่มันมีอะไรจริงๆแล้ว
เอาเรื่องกันนะครับตอนนี้
ยังถ่ายอยู่ว่าเออเฮีย มึงรู้ว่าตอนที่พูดเปิดตอนแรก เอางี้ดีกว่า ตอนที่เนี่ย เขาพูดเปิดเออพูดเออเล่าประวัติตอนแรกอะครับ ผมได้ยินมาจากมุมนู้น มุมที่ผมไม่เดินไปอ่ะเออ ได้ยินเสียงเคาะเหล็กกั้งไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่า
นี่
ผมหันไปดูอะที่ผมหันไปดูอะ
แต่ผมก็อยู่เฉยๆเลย
เออเฉยๆไปดีกว่า เดี๋ยวคืนมาดูกันอีกทีเป็นไงอะ ตอนนี้เราออกกันก่อนดีกว่า
รู้สึกว่าตอน
เนี่ยมันดูมันดูกลมกลืนนะดูนะ
ฮะ
กลมกลืนมากเลยถ้าคนเดินไหลลวกเลย
สไลด์สไลด์ลงไปเลยอ่ะ
รู้สึกว่าตอนลงยิ่งยิ่งลงยิ่งขนลุกนะ
อืม เหมือนแบบ area ข้างล่างนี่แบบหนาแน่นไปด้วยพลังงานข้างบนรู้สึกเออเหมือนมันโล่งแล้วมองเห็นได้มองเห็นได้แต่ข้างล่างมี มีหญ้าไม้คลุมแล้วมันทึบไงครับมันเลยดูน่ากลัว
ขนลุกเลยตอนนี้
เนี่ย ที่ผมบอกที่ผมได้ยินมาจากห้องมุมนี้
ก็มาอยู่นี่เขาก็ตายตรงนี้เนี่ยคนนี้เนี่ย
ตรงไหน
เนี่ยตรงนี้ข้างหลังเนี่ย
อ้าวเป็นไรตาย
ไฟฟ้าช็อตลูกเจ้าของหอนะ
อ๋อ
แล้วเพิ่ม อันโน้น
ข้างในหรือว่าข้างนอก
เนี่ยตรงนี้เนี่ย
อ้าว
มุมเนี่ย
แล้วโดนไฟจากไหน
เนี่ยเขาตอกไฟไม่น้ำมัน น้ำมันเปียกหรือยังไงก็ไม่รู้เห็นเขาเล่ากัน
อืม
แล้วก็ตายตรงนี้
อืม
ลูกเจ้าของหอเจ้าแรก
อ๋อ ก็นาน
แล้วก็ มาเจ้าเจ้าที่สองหรือคนแรกไม่รู้ก็ผู้หญิงก็เด็ก ผูกคอตายในนี้
ในห้องเนี้ยในหอเนี่ยเหรอ
ในหอ
ห้องไหนอะลุง ผมจะไม่เดินเข้าไป
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ว่าห้องไหน เพราะทีแรกก็ไม่ได้อยู่นี่
เหรอครับ
ไม่ได้อยู่นี่ทีแรก
แล้วลุงบอกไม่มีอะไร <laughs> คอตายข้างในโอเคขอบคุณมากครับลุงครับ
ครับครับ ครับ รอยก็เข้าไปก็จะเลื่อมหมด สายวาก็เก่าดู
เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวผมก็มาอีกต้องมาถ่ายอีกคืน ครับก็อย่างที่ลุงเขาเล่านะ ตอนแรกผมมาก็ไม่รู้อะไร แต่ความจริงแล้วมีคนผูกคอตายอยู่ข้างใน แต่ที่น่ากลัวนี่คือเราไม่รู้สิห้องไหนอะ <laughs> เราไม่รู้สิห้องไหนอะโอ้ตอนแรกมานี่ชิวๆมากเลยพอได้ยินอย่างนี้นี่กลางคืนชักไม่อยากมาแล้วแต่ก็ต้องมา
และยิ่งเสียงนก
เป็นไง
เสียงนกก็ทำให้ ใจ
โอ้ยถ้ามาเจอนกกลางคืนมันจะหลอนตกใจกันไงโอเคเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวคืนมาดูกันดีกว่า มาดูกันดีกว่าว่าเป็นไง โอเคครับเดี๋ยวเจอกันกลางคืน ตอนนี้เราอยู่หน้าหอตัวยูกันนะฮะ ครับก็บรรยากาศเป็นไงต้นตอนนี้
เสียงบอกก็ ตอนนี้ก็มีแค่ไฟรายทางนะ
ใช่ครับ
ที่ทำให้อุ่นใจนิดนึง
มันคนละเรื่องมันคนละเรื่องกับตอนกลางวันเลย แล้ววันนี้เรามีเอ่อแขกรับเชิญมาคนด้วยเป็นเพื่อนในเอ่อเพื่อนที่เรียนด้วยกัน โอเคขอเชิญเบิร์ดก่อน โอเคครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อเบิร์ดนะครับ
อ่า อ่าเบิร์ดแนะนำตัวก่อนเบิร์ดเบิร์ดเรียนอะไรยังไง
เอ่อตอนนี้ก็เรียนอยู่วิทยาศาสตร์เนี่ยครับเอกวารสารนะครับ
อ่าเรียนอยู่ห้องเดียวกันเรียนอยู่ห้องเดียวกัน
อยู่ห้องเดียวกันครับ
โอเคเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปกันเลยดีกว่าอ่ะเอ้ยเดี๋ยวถามเบิร์ดก่อน เบิร์ดคิดว่าบรรยากาศเป็นไง
อืมมันก็ มันจะผิดก่อนวันเลยนะฮะ
อืม
ตอนนี้ คนละอารมณ์อ่ะ
คนละอารมณ์คนละเรื่องกับตอนกลางวันเลย ยังไงเดี๋ยว นะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในเลยดีกว่ามา ตามมาเลยครับ เฮ้ยมันเปียกอะ
เฮ้ยชื้นนะ
เหยียบเหยียบเหยียบให้มันหายนะ
ไปแล้วครับ
โอเค ตอนนี้เราอยู่ข้างในกันแล้วครับเดี๋ยวเราไปเดินสำรวจกันดีกว่า จะเห็นได้ว่านะถ้าส่องไปตามไฟนี่จะเห็นเป็นหมอกนะไม่ใช่ฝุ่นไม่ใช่ควันหรืออะไร วันนี้อากาศนี่
มีใคร
เย็นมาก
วิวด้วยดิวิวมันด้วยดิมองไม่เห็น มันเห็นเขาวิวระยะระยะใกล้ไม่เกิน ห้าหกฟุต พี่กุ้งถ้าส่องไฟนานๆพี่ก็ถ้าส่องไฟดูพี่ก็ส่องนานๆหน่อยเพราะกล้องมันจะโฟกัสไม่ได้
ไปไง เนี่ย โซนนู้นนะครับ
ขึ้นข้างบนไหม
ที่มาถ่ายเปิดตอนกลางวัน จำได้ก็แบบ มีเสียงเหมือนเคาะเหล็กอะที่ผมได้ยินนะ ที่ตอนกลางวันผมไม่เดินมาโซนนี้เลย แต่ จะเดินเข้าไปดู โหได้ยินเยอะเลย
แต่กูไม่ส่งเข้ามา
บรรยากาศแปลกเย็นแปลก เศษกระเบื้องแตก โหไม่มีใครเดินผ่านเลยนะยังต้นยังมี กล้าเปิดไหม
เน็ตเน็ตเน็ตอย่าเดินตัดกล้อง
เปิด เปิดไหม อ๋ออันนี้ก็เป็นอีกห้องนึง โหไม่มีใครเดินเข้ามานานแล้วยายแมงมุม โอ้โห เศษมะม่วงเศษเถาวัลย์ ข้างหลังก็อย่างที่บอกมันขึ้นมา โอ้โหแต่พวกสายไฟสายไฟนี่โดนดึงไปขายหมด
ขึ้นขึ้นข้างบนแล้วนะ
โอเคแล้วเข้ามาข้างในรู้สึกไงเลย
ก็ ตรงนี้ก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ถ้าขึ้นไป
ไม่ค่อยเท่าไหร่
ตรงนี้เลย
อ่ะลองขึ้นลองขึ้นไปดูดีกว่า โอ้โหนี่ต้นเลย
อยู่ข้างๆกู
ดูกล้องมาดู แม้กระทั่งพัดลมอะครับ แค่เอากรอบกรอบนอกมาเลยโอ้โหเลาะสายไฟมาเอี่ยมเลยเฮีย อะไร
ไม่มีอะไรพี่
มึงเห็นอะไรมึงบอกเลย
อย่าอย่าเพิ่งพูด
อืม คือตอนก่อนมาตอนที่ส่องไปแล้วไปตรงชั้นสองมันจะมีราวมาใช่ไหม
อ่ะ
มันผู้หญิงมายืนเกาะ
เฮ้ย
มึงอย่า
ฟิล์มอย่าเพิ่งพูดอะไรบ้างแล้ว
มึง มึงจริงวะน่ะ
จริง
อ่ะเห็นอะไรบอกไปไปดู ตรงไหนบริเวณไหน
ที่หลังอย่าเพิ่งพูดเออค่อยพูดไว้
เฮ้ยกระจกกระจก
เดี๋ยวค่อยพูดตอนหลัง
เดินใกล้ๆกูก็ได้
พยายามเดินเลนหนึ่งนะขึ้นไปชั้นหนึ่ง
เลนสองก็ได้มีอะไรบ้าง มีอะไรเหรอ
ได้เหยียบ
ตรงนี้จะเดินไปดูไหม
อืมเอามาเดินทั่วที่
โอเค เย็นๆนะโซนโซนนี้เย็นกว่าโซนนี้ ขนลุกว่ะ โซนนี้รู้สึกขนลุกมากเลย อาจจะเป็นเพราะว่าเถาวัลย์มันรกมันล้าง มากกว่าหรือว่ายังไงหรือเปล่า
เอาอย่างนี้มีเน็ตมาเดินหลังนี่เลยเอาเนาะเดินทีละคนเดินคู่ เบิร์ดเตอร์เดินหลังคู่
เป็นไง
แต่รู้สึกว่าแถวนี้เดินรู้สึกแน่นหน้าอก
เออเย็น ถ้าคลื่นไส้นี่กูใช่เลยแสดงว่ามีถ้าคลื่นไส้ผม แต่ตอนนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่
เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ไปว่ายน้ำสำเร็จดิ
เป็นไงเบิร์ดเป็นไงโซนเนี้ย เย็นไหมเย็นกว่าโซนนี้ไหม
เย็นกว่า
เพราะ อาจจะเป็นเพราะว่าต้นไม้เยอะหรือว่าอะไรก็ตาม แต่ห้องห้องนี้ดูแล้วแบบเนาะ ลูกบิดทุกอันเขาเอาไปหมดเลย เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นสองดีกว่าผมว่าเราขึ้นไปชั้นสองกันดีกว่า ไปเราขึ้นไปดูชั้นสองชั้นสาม แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะเออเบิร์ดอาจจะยังไม่รู้กฎรายการนี้ เบิร์ด อาจจะยังไม่รู้กฎรายการนี้กฎรายการนี้คือถ้ามีอะไรนี่จับแล้วบีบนี้นะ
อ๋อ
เออ
ถ้าไม่ไหว
ถ้าวิ่งนะ
อ๋อไม่ไม่
อย่าวิ่งนะ ถ้าวิ่งนี่ออกไปข้างนอกนี่กระทืบนะ
ไม่ไม่ไม่
อันนี้อะไรคัทเอาท์รวม
เหมือนเป็นห้องที่เก็บ เขาเรียกว่าห้อง
ห้องเก็บยา
ประมาณแบบติดต่อห้องพัก
แล้วก็มีแค่นี้
อันนี้สายโทรศัพท์เนาะ
เป็นชุมสายครับ
อ๋อขึ้นไปบนเหรอ
เอาของเน็ตเน็ตมาเดินดูครับ มาเดินข้างหลัง
อยู่ครับ
ระวังนะป้าเออ
เดี๋ยวเราดูดู
ถ่ายทำรายการนี้หมูจะดีพิเศษ
มันพูดอีกแล้วเทปนี้
รายการที่ใดนี่ โอ้ น้องฉายไฟตามมาเลยฉายตามไฟมาเลย ใช้ได้เลยบรรยากาศ มันไม่มีระเบียงไม่มีราวอะไรเลยนะ
อืม
เราเลย น่าคือเขาถอดไปหมดเลย
อดีตราวเหล็ก
ชั้นนี้นะ เฟรม
อืม เนี่ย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 แถวๆเนี้ย ที่ตอนตอนบอกเปิดมาปุ๊บเออมัน
ตรงไหน
เนี่ยตรงเนี้ย
นี่เลย ตรงเนี้ยเหรอ
อันนี้เป็นอะไรกระเบื้องเหรอ ตรงเนี้ย คือพอปุ๊บเอเห็นปุ๊บพอส่องมาอีกทีเหมือนมีคนมานั่งแบบนั่งเกาะ
นั่งก่อนตรงไหน
เกาะเสาอะ
ตรงนี้เหรอ คือน้องเขาเออคือน้องตากล้องเขาตอนเข้ามาครับ ตอนเข้ามาเขา แหงนกล้องตามไฟผมขึ้นมาเนี่ยเออเหมือนมีคนมานั่งเกาะอย่างเงี้ย เกาะยังไงเกาะเกาะท่าทาง
ก็นั่งเหมือนนั่งยองๆแล้วเอามือพิงเสาไว้อะ
จะไม่จะ ขนลุกว่ะใช้ได้เยี่ยม มันจะบิ้วกันเองทำเพี้ยเลย เอ้ยเดินมาดู ระวังตก